เดี๋ยวผมลงไปดูนะพี่ๆ เดี๋ยวเอาไฟฉายออกมาก่อน ชูชกรูปร่างมันเป็นยังไงไม่รู้นะพี่ๆนะ ก็ออกมาคุยกันหน่อยเร็ว เดี๋ยวเจ้า ออกมาเร็ว เพื่อนถือกล้องให้หน่อย จะไปลากมันออกมาเลย ให้คุยดีๆไม่คุย หลบดิ หลบหลบหน่อยนะ ขวดนะถุงไหนอย่าเบื่อ ไปหรือไม่ไปเนี่ย ไปแล้ว เลีย อะไรวะ เมื่อกี้บอกไปนี่ไม่ไปละ สองจิตสองใจนะเราเนี่ย เลีย สวัสดีครับ สวัสดีลุงป้านาอาและพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเสือป่า Channel ครับผมพี่ๆนะ และวันนี้เนี่ยผมก็ได้พาเพื่อนมาหนึ่งคนนะครับพี่ๆนะ
สวัสดีครับ ผมไรเฟิลนะครับ
ครับผมพี่ๆก็ช่องเพื่อนผมเนี่ยก็เพิ่งเปิดใหม่นะฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าไรเฟิลนะครับเดี๋ยวผมแชร์ให้นะพี่ๆนะพี่ๆฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปเปิดประสบการณ์นะพี่ๆขึ้นไปดูเจ้ากอลัมนะครับ ที่มันย้ายมาอยู่ที่นี่นะแล้วก็ได้ข่าวว่าเหมือนมีคนเจอชูชกนะครับ อยู่ในถ้ำแห่งนี้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวผมลองไปดูนะว่าเจ้าชูชกเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็อีกอย่างผมจะมาแอบส่องเด็กป่านะครับ ที่เจ้ากอลัมพูดถึงด้วยนะ ไม่รู้ว่าอยู่ในถ้ำหรือเปล่านะ เราไปพิสูจน์กันเลยพี่ๆโอเคนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อนผมด้วยนะพี่ๆนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เดินทางกันดีกว่านะครับไป โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปที่ถ้ำเจ้ากอลัมอยู่กันเลยนะ ผมจะไปดูด้วยว่า ไอ้กอลัมเนี่ยมันอยู่ที่นี่ แล้วก็มีคนมาหามันด้วยนะพี่ๆนะ ผมเห็นอยู่ ผมจะพาเข้าไปสำรวจตรงถ้ำที่คนเจอ ไอ้เจ้าชูชกมันด้วยนะ นี่เพื่อนผมก็อยู่ข้างหลังนะครับกำลังตามมา นี่ก็พาเพื่อนเนี่ยเปิดประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะพี่ๆนะ <coughs> วันนี้ผมเตรียมไฟฉายมาด้วยนะพี่ๆนะ เฮ้ย ใครมาก่อไฟไม่รู้นะพี่ๆ เฮ้ย น่าจะเป็นคนที่มาที่นี่หรือเปล่านะ ไป นี่ป่ะไอ้ถ้ำนี้แหละมั้งที่คนเจอเจ้าชูชกอะ เดี๋ยวผมลงไปดูนะพี่ๆเดี๋ยวเอาไฟฉายออกมาก่อน ชูชกรูปร่างมันเป็นยังไงไม่รู้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไฟฉายออกมาก่อนนะ ดูทางดิ ไม่กล้าเข้าไปว่ะนะ มันมืดว่ะ
น่ากลัว
เออ เราขึ้นมาดูถ้ำข้างบนดีกว่าเดี๋ยวเอากระเป๋าวางไว้นี่ พี่เอากระเป๋าวางไว้นี่เลยนะ พาขึ้นไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวไปชี้หลุมศพ ของ ลูกของกอลัมให้เพื่อนผมดูก่อนนะ ไม่มีอะไรพี่ๆ วันนี้ผมเตรียมไฟฉายมาพร้อมเลยนะ ได้ยินปะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะ
ใช่
มาขึ้นมา โอ้โหมดขึ้นเต็มเลย ตรงนี้หลุมศพของลูกกอลัม เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำป้ายหลุมศพให้เขาใหม่นะ เพราะว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้มันจะเหยียบ รอยศพไง เฮ้ย
ทุกคนได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไรวะ เสียงได้ยินปะ
ได้ยินเมื่อกี้
เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆวะ เพื่อนเข้าไปดูข้างในนู่นดีกว่า ไป เหมือนเห็นอะไรแวบๆมาเมื่อกี้ โอ้โหร้อนมาก
ยุงเยอะด้วย
เออยุงเยอะไม่พอร้อนอีก เพื่อนเมื่อกี้เห็นอะไรไม่รู้อะแวบๆอะ
ได้ยินเสียง
ได้ยินปะ ได้ยินปะ
ได้ยินเสียง
ไอ้กอลัมหรือเปล่าวะ กอลัม เฮ้ย เดี๋ยว นี่เจอแล้วเฟิร์น นี่ เจอปะ
เจอ
เนี่ย เฮ้ยทำไมมันมีเสื้อใส่วะเสื้อมันเปลี่ยนไปวะไอ้กอลัม มีคนเอามาให้หรือเปล่าวะ ไอ้กอลัมออกมาดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตวางไฟฉายนะพี่ ไอ้กอลัม ไอ้กอลัม
กลัวอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันกลัวหรือเปล่าวะ ใช่กอลัมหรือเปล่าวะเนี่ย ตัวเล็กว่ะ กอลัม ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ น่าจะเป็นเด็กป่าที่กอลัมพูดถึงหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
พี่ เด็กป่าที่กอลัมพูดถึงแน่นอนเลยนะ แต่มันมีรองเท้าด้วยว่ะ เหมือนมีคนเอามาให้มันเลยว่ะ
ไปแล้ว
เข้าไปข้างในแล้วเหรอ นู่นไง เจอปะ ขว โน้คุยกันแหละ ฮะ โน้คุยกันแหละขึ้นมานี่เลย ขึ้นมาดูดิเนี่ย เห็นเต็มๆเลยนะ โน้คุยกันแหละ โน้เลิกกันละ มันมองมันอยู่คนเดียวอะ ไม่กล้าออกมาพบเราเลยนะ
ใช่
มันกลัวเราหรือเปล่าอะนะมันอาจจะกลัวเราก็ได้นะเพราะเรามาสองคนนะ ก่อนหน้านี้ผมมาผมไม่เจอเลยนะพี่ๆนะ เพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะเนี่ยเด็กป่าที่ ไอ้กอล่ามันพูดถึงนะ ขวดน้ำเมยนั่นแหละ ขวด น้ำเมยนั่นแหละ ฮะ ชื่ออะไร ฮะ ไอ้โก้ ชื่อโก้เหรอ เฟิร์นขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้เนี่ย ชื่อไอ้โก้เหรอน้ำเมยไอ้โก้ ไอ้โก้ไอ้โก้เดี๋ยว พี่เจอเด็กนะมันอ้างชื่อว่าเป็นไอ้โก้หรือเปล่าเนี่ย รูปคล้ายรูปคาก็เหมือนอยู่นะเนี่ย กางเกงเนี่ย ไอ้โก๊ะ จำพี่ได้เปล่า ฮะ พี่ๆมันจำผมไม่ได้นะ เนี่ยมันถามว่าคือใคร ถ้าเป็นไอ้โก๊ะที่ผมเคยเลี้ยงนะ ผมคิดว่าน่าจะได้นะไอ้คนเนี้ย น่าจะใช่เลยแหละ แล้วไอ้กอลัมจับมึงมาเหรอโก๊ะ กอลัมพุ่งเหรอ ฮะ ไม่ได้จับ นี่แกโอเดอร์เว้ยเหรอ พี่ๆไอ้กอลัมไม่ได้จับมานะ อย่างที่กอลัมบอกว่าเด็กมันมาอยู่เองนะ นี่นะน้องมันมาอยู่เองนะ ถ้าเป็นไอ้โก้นี่มันน่าจะจำผมได้นะ หรือว่ามันชื่อคล้ายๆกันหรือเปล่าวะเนี่ย นี่นะพี่ๆ คนนั้นก็เจียงเสีย ออกมาได้เปล่า ออกมาคุยกันหน่อย เนี่ยเจียงใครเนี่ยโจเสีย ฮะ ออกมาข้างนอกเนี่ยมาคุยกันหน่อย ฮะ ไม่เอา อังกลัวกินนมเบาออกมาดิ กินขนมเบา น้องกลัว มันไม่ออกมานะพี่นะ เหมือนมันกลัวเราหรือเปล่าวะเนี่ย และอย่างเจ้ากอลัมมันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ก็ไอ้กอลัมนี่คืออะไรก็ ฮะ ยังเคยเชื่อ พี่มันบอกไอ้กอลัมไปหาอาหารนะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไอ้กอลัมมันแอบซุ่มโจมตีเราได้นะเนี่ย ถ้ามันอยู่อะ เพราะว่าคนใหญ่กอลัมมันเชื่อถือไม่ค่อยได้นะ เฟิร์น เคยเจอเด็กป่าปะเนี่ย
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ไอคนเนี้ยมันคือเด็กที่นี่เคยเอามาเลี้ยงไง แต่มันจำนี่ไม่ได้หรอกถ้าเป็นไอโก้อะนะ พี่เนี่ย น้องเหมือนจะจำผมไม่ได้นะ เข้าไปอยู่ข้างในลึกเลยไม่กล้าออกมาเลย ขั้ว เงยเจียงเสียออกมานี่ดิ ออกมาคุยกันได้แล้ว เร็ว ออกมาได้เปล่า ขั้ว ออกมาคุยกันหน่อยเร็ว เงยเจียง ออกมาเร็ว เฟิร์นถือกล้องให้หน่อยจะไปลากมันออกมาเลยให้คุยดีๆไม่คุย หลบได้หลบได้นะ ขั้วในถุงไหนอย่าเบื่อ เดี๋ยวต้องส่องข้างๆก่อนนะไอ้กอล่ามานี่เป็นกรรมเลยนะ เพื่อนมันต้องเข้ามานะเดี๋ยวน้องมันกลัว ขั้ว ออกมาคุยกันได้เร็ว
เปิดประสบการณ์ผมครั้งแรกเลยนะ
เร็ว
ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ออกมาคุยกันหน่อย เร็ว ออกมาคุยกันหน่อย เรียกใครได้เจอได้ ออกมาคุยกันหน่อยเร็ว เร็ว ไม่ต้องกลัว ไอ้หนู เพื่อนน้องมันไม่ยอมออกมาวะ น้องมันยังกลัวนี่อยู่เลยไม่กล้าออกมาเลย แล้ว ไอ้ที่เขาเข้าไปกันทางไหนวะเนี่ย ขั้วทางโยภาษาอัว ช่องครู อ๋อมีทางขึ้นมาข้างบนอยู่นะ ตรงนี้ก็มีโพรงอยู่ แต่น้องมันไม่ออกมาวะ ขอดูหน้าหน่อยดิ ไอ้โก้เหรอมึงจำพี่ได้ปะเนี่ย ฮะ อ๋อจำไม่ได้เฉย ทั้งที่เคยไปเลี้ยงดูมาก่อนนะ เพื่อนขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้มา ขึ้นมาดู นี่นะพี่ๆนะ ผมเคยเลี้ยงดูมันนะ แต่มันจำผมไม่ได้นะ เจ้าโก้เนี่ย รองเท้าเนี่ยผมก็จำได้ผมเคยให้มันไว้นะ เสื้อผ้ากางเกงเนี่ยเป๊ะเลยนะเนี่ย แล้วมันเหมือนมันมาอยู่กับไอ้กอลัมหลายวันแล้วด้วยนะ เท่าที่กอลัมพูดถึงนะ ถ้าเป็นเด็กคนนี้นะผม และตอนนี้กอลัมมันเหมือนมันไปหา อาหารอยู่นะพี่ๆยังไม่กลับมาเลยนะ นไทโอจะจั่วไปอยู่กับพี่เปล่า ไปเปล่า ฮะ เลีย ไปหรือไม่ไปวะเนี่ย ไปเปล่า ไม่ไป นเลีย น้องไม่อยากไปวะ ทำไมอ่ะ ฮะ เบอร์นั่นแหละ กระเซมาด้าเนอะ เขาแกล้งเหรอ ใครแกล้ง ป้ามาด้านั่นแหละ ไอ้น้ำมนต์เปล่าไอ้น้ำมนต์แกล้งเปล่า ฮะ ไม่ใช่น้ำมนต์ แล้วใครแกล้ง ฮะ อะไรวะ
ไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ มันพูดบางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ย ยุงไม่กัดเหรอนะโอ้เลยชิจงไอเหนื่อยพวก ยุงไม่กัด อ้าวยุงแม่งตอมเราเป็นแมลงวันแล้วนะ มันบอกยุงไม่กัดดูดิ
เลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว
ออกมาเร็วออกมาคุยกันหน่อยเร็ว เพื่อนไปเราลงไปข้างล่างกันเผื่อมันออกมา ออกมาเร็วเรียกใครได้เจอได้ ออกมาคุยกันก่อนเร็ว ออกมาแล้วออกมาคุยกันหน่อย คว้าเอามาคุยกันหน่อยแล้วเฮ้ยมันตามออกมาแล้วนะ พี่ๆนะทรงมันเหมือนไอโก้เลยนะ แต่มันจำผมไม่ได้เนี่ยคือแปลกมากๆเลยนะ ผมทั้งๆที่ผมเนี่ยเคยเลี้ยงมันมาก่อนนะพี่ๆนะ เคยเอาไปดูแลที่บ้านนะ แต่มันก็หายตัวไปนะ คว้า เอามาคุยกันหน่อย ลงมานี่เร็วจำได้เปล่า จำพี่ได้เปล่า จำได้มันก็ต้องออกมาดิ เร็วๆ อะไรวะเนี่ย พี่ เหมือนน้องจะไม่อยากออกมาเลยนะ ดูดิ มึงโดนมนต์ดำไอ้กอลัมหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ลืมกันหมดแล้ว ทั้งๆที่เคยไปกินข้าวบ้านพี่นะ พี่เคยดูแลนะ ออกมาเร็ว หรือว่าไอ้กอลัมเล่นมนต์ดำกับเจ้าโกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ ทำให้มันจำผมไม่ได้ ไอ้กอลัมจับน้องมาทำเป็นลูกเปล่าวะ ตอนนี้ผมยังไม่เจอตัวไอ้กอลัมมันเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวค่อยคุยกับน้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอหาตัว ไอ้กอลัมมันก่อนนะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ฮะ
เหมือนจะออกมาแล้ว
ใช่เหรอ น้องออกมาเหรอ ไหน เออน้องลงมา โกะ โกะ จำพี่ได้ไหมเนี่ย ฮะ ตรงไหนอย่าเบื่อ เร็วได้เหยื่อ ฮะ โอ้ยุงเยอะมากไปเปล่า ไปหรือไม่ไปเนี่ย ไป แล้วไอ้กอลัมจะไม่ว่าอะไรเหรอ ไอ้กอลัมอังลาเหนือ ฮะ กอลัมด่าเปล่า แล้วพี่ดูอ๋อหรือว่านอนกันตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ดูโมงถ้ำดิ
ใน
เออ
ยุงก็เยอะนะ
ยุงเยอะจริงโอ้โหขนาดใส่เสื้อแขนยาวแม่งยุงเจาะ
ไม่รู้อยู่ได้ไง
ยังเข้าเลยเนี่ย เร็วนะจัว ไปเปล่า ไปหรือไม่ไปเนี่ยไปเปล่า เลีย อะไรวะ เมื่อกี้บอกไปนี่ไม่ไปละ สองจิตสองใจนะเราเนี่ย เลีย นซาเมะกอลาม กลัวเหรอ กลัวมันทำไม ไม่ทำอะไรหรอก ไปเปล่า เอ้าน้องใส่หัวแล้วไม่ไปมั้งนะ
น่าจะกลัวกอลัม
เออ ร้อนมาก โอ้ โอ้ หัวกระแทกหินพี่ๆ เอ้ยไปไหนแล้ว เออน้องเข้าไปหลบข้างในนู่นแล้วดูดิ เนี่ย ข้างในนะมันเหมือนมีโพรงหินอยู่นั่นนะ ใช่ปะ ดูดิ
เหมือนจะใช่
โอ้ยระวังหัวกระแทกมันนี่นะ โคตรเจ็บเลย ไปอะเฟิร์น ยุงเยอะว่ะ
ไป
เอาไปข้างนอกดีกว่า พี่ไม่ไหวแล้วนะ น้องไม่ไปก็ไม่เป็นไรแต่ค่อยมาทำวันหลังก็ได้ตอนนี้คือ ไม่ไหวแล้วคือร้อนมากแล้วก็ยุงเยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าปะ เดี๋ยวกอลัมกลับมาแล้วตกใจไปยุ่งกับคนป่ามันนะเดี๋ยวมันคลั่งอีกนะพี่ๆโอเคเดี๋ยวเราไปลงไปเจอกันข้างล่างดีกว่านะไป พี่ๆผมและเพื่อนผมก็ลงมาแล้วนะส่วนน้องโกะ ใช่น้องโกะหรือเปล่าไม่รู้พี่แต่ว่าน้องบอกน้องชื่อโกะนะก็มาอยู่กับเจ้ากอลัมนี้นะแรกๆเลย ก็ชวนลงมาน้องไม่มานะพี่ๆเหมือนไม่อยากมากับผมหรือว่ากลัวเจ้ากอลัมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เป็นไรพี่ๆเรายังมีอีกหลายโอกาสนะถ้ามารอบหลังค่อยชวนน้องใหม่ก็ได้ตอนที่อยู่กับเจ้ากอลัมด้วยนะเจ้ากอลัมเนี่ยเหมือนมันจะบังคับน้องหรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ๆนะโอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับแล้วตอนนี้ค่อนข้าง ร้อนแล้วก็ยุงเยอะมากๆเลยนะดูหน้าผมดิเหงื่อเต็มตัวไปหมดเลย ก็เหนื่อยด้วยเมื่อกี้ผมนั่งก่อไฟตรงนี้นะเพราะว่ายุงเยอะด้วยนะ ก็เดินลงมาเหนื่อยๆนะพี่ๆโอเคก็ไว้พบกัน EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ